ส่วนล้างส่วนส่วนขี้แม่เนาะก็จะใช้ลูกโป่งใหญ่ พอเด็กหน้าโผล่ออกมาก็จะใช้ลูกโป่งเล็กดูดปากมันนะผูกมามันคลอดออกมาก็ผูกสายสะดือนะคะซึ่งอุปกรณ์ต่างๆก็จะอยู่ในชามรูปไก่เนาะพอรกคลอดออกมาเสร็จใช่ไหมคะก็เอารกใส่ในกะละมัง ก็จะอยู่ในกะละมังกลมใหญ่นะแล้วก็ทายาเด็กเนาะก็จะเป็นเรื่องของยาพอเราทำอะไรเสร็จทุกอย่างก็ใส่ผ้าอนามัยให้แม่ไปนะจำอุปกรณ์ก็มันก็ถ้าจำเป็นสตอรี่ในการใช้ก็ประมาณนี้ คนก็ไปลองอ่านดูในยี่สิบเอ็ดชนิดนะคะก็หาวิธีการจำตัวเองเนาะส่วนวิธีคลอดบุตรนะคะสามพวกคือพวกที่หนึ่งคือคลอดตามธรรมชาติพวกที่สองก็คือเป็นต้องใช้เครื่องมือหรือคลอดเองไม่ได้ตามไม่ต้องต้องจำอะไรมากนะคะระยะที่เขาชอบออกก็จะเป็นทีนี้ระยะรกรกคลอดใช้เวลาเท่าไหร่เราก็จำเป็นเลขอะไรนะยี่สิบ ยี่สิบสามสิบ
คือของขออนุญาตค่ะ คือของเด็กของเด็กห้าของแม่หกของหมอแปดค่ะ แล้วก็ใช้ร่วมกันสองชิ้น
โอเคก็จะประมาณนั้นค่ะนี่ที่ครูให้ครูให้แก๊กหนึ่งเนาะมันก็ต้องไปจำอีกแล้ว <laughs> อะไรใช้ด้วยกันไม่ด้วยกันอีกอันนี้คือเป็นการจัดหมวดหมู่สมองเรานี่แหละค่ะว่าเราจะจำตัวไหนได้ง่ายแล้วเราไปจำยี่สิบเอ็ดปื้ดเดียวมันเรามันก็เกินความสามารถเราเราก็เลยต้องซอยย่อยซอยย่อยออกมาอ่าทีนี้มาเรื่องท้องปั้นติวให้มันจบไปเลยแล้วกันท้องปั้นเนี่ยค่ะก็คือมดลูกมันมันหดรัดตัวลงเนาะค่ะมันจะปั้นได้ดีที่ความเขาเรียก duration นะความระยะเวลาในการปั้นแต่ละครั้งนะคะมันจะประมาณกี่วินาทีคะเป็นสามสิบวินาทีนะคะแล้วก็บวกลบไว้ที่สามสิบวินาทีเช่นกัน
สามสิบเก้าสิบ
อ่าอ่าก็จะจำเลขสามสิบบวกลบสามสิบนะคะก็จะเป็นจำที่หกสิบไม่สิจำที่หนึ่งนาทีอ่าจำที่หนึ่งนาทีแล้วบวกลบครึ่งนาทีก็คือความแรงที่เหมาะสมนะคะที่จะเหมาะในการคลอดนะคะจำที่จำที่เลขหกสิบเนาะแล้วก็บวกลบสามสิบก็พามั่วแหละอ่าในระยะเจ็บท้องคลอดนะคะจะแบ่งเป็นสามระยะก็คือระยะแรกคือปากมดลูกเปิดระยะที่สองคือระยะทารกจะพ้นช่องคลอดนะคะคือระยะที่สามก็คือรกคลอดนะคะทางระยะที่รกคลอดใช้เวลาควรใช้เวลาอยู่ประมาณกี่นาทีคะ
ครึ่งชั่วโมง
จำไม่ไม่จำครึ่งนะคะจำเป็นยี่สิบถึงสามสิบนะคะ โดยปกติก็จะประมาณนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงจริงๆนะแต่ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงแสดงว่ามีปัญหานะมีปัญหา อ่า อะไรลืมลืมติวตัวไหนบ้าง ท่าทารกค่ะท่าทารกในครรภ์เขาจะแบ่งเป็นสี่ท่า ท่าไหนที่คลอดได้คะ
ถ้าเอาหัวออก
อ่าถ้าเอาหัวออกต้องเป็นศีอ่าต้องศีรษะเป็นส่วนนำเท่านั้นนะถ้าเอาหัวออกนี่ก็คือถ้าก้มหน้ากับเอาเขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวนะมันใช้ศัพท์ว่าอะไรนะ ท่าคว่ำหน้าออกกับท่าหงายหน้าออกนะมันใช้คำศัพท์นี้นะคะ คว่ำหน้าออกกับหงายหน้าออก ที่จะคลอดได้มีแค่สอง สองท่า ที่ผดุงครรภ์ไทยจะทำได้หรือผดุงครรภ์หนูนี่แหละผดุงครรภ์ปกติก็ทำอยู่สองท่าค่ะที่เหลือมันคลอดไม่ได้อยู่แล้วมันต้องผ่าคลอดหรือว่าจะต้องไปบังคับ โดยการใช้เครื่องดูดไป คีบเด็กออกเนี้ย มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเนาะ
ขอโทษนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขา เขาไม่มีเครื่องเขาไม่มีการผ่าคลอดอ่ะแล้วเขาทำยังไง
มันก็ตายเยอะไงคะพี่ ก็ ตายเยอะฉีกขาดเยอะ บางทีอ่ะมันติดแล้วเด็กมันตายอ่ะก็ได้แยกอวัยวะเด็กออกเลยนะที่ที่หนูได้ยินพี่เขาเล่าให้ฟังนะคะ ก็มันถึงเกิดสตอรี่แม่นาคไงคะพี่ประมวล
ใช่ใช่
เออ
เด็กบางคนเขาบอกว่าต้องใช้เครื่องหนีบแล้วเด็กก็ตายอย่างเงี้ยค่ะ
หนูหนูก็ได้ได้ยิน
เครื่องเครื่องดึงเครื่องดึง
ค่ะทุกวันนี้เขาก็เลยก็เลยผ่าคลอดเยอะขึ้นแล้วหมอก็หมอก็อยากรวยไง ผ่าคลอดฝากพิเศษเนี่ย คือห้าพันเนาะ มันจะมีเรทเลยนะว่าถ้าผ่าคลอดเรทนี้คลอด เอ็นแล้วทีนี้มันก็สามารถทำให้หมอจัดคิวตัวเองได้ว่า จะผ่าเธอเก้าโมงนะผ่าเธอเที่ยงผ่าเธอบ่ายสาม แต่ถ้าเป็นให้คลอดทางช่องคลอดมันเป็นเรื่องของธรรมชาติไง ตีตีสองก็ต้องลุกมาผ่าตีห้าก็ต้องไปต้องลุกมาทำคลอดเนี่ย ก็ ก็เลยเขาก็เลยให้ให้พยาบาลนะทำคลอดปกติไปแล้วหมอก็รับปิ๊กพิเศษไปนะคะ ก็เป็นธุรกิจรุ่งเรืองกันเลยล่ะค่ะทุกวันเนี้ย บางทีเราอยู่โรงพยาบาลเราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราเราต้องทำคลอดให้แต่เราไม่มีบัต bucket
ก็คุณหมอบางคนก็ใจดีค่ะพอถึงปีใหม่สิ้นปีหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมี น้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นของเป็นอะไรให้บางคนก็ทั้งใช้ทั้งด่าก็แล้วแต่นิสัยมนุษย์นะคะ ก็คนไหนน่ารักพยาบาลเราก็จะช่วยเพราะว่าเราไม่ได้อะไรเหมือนตรวจกับคนไข้อย่างเงี้ยเอ่อของเราอ่ะเราจะได้เป็นเป็นชั่วโมงเป็นเวรใช่ไหมคะกะละหกร้อย ของหมอเนี่ย เขาจะได้กะเขาก็จะมีค่าเวรของเขาประมาณพันห้า แต่เขาไม่เอาแค่นั้นเขาจะไม่ยอมตรวจ จะต้องอัดฉีดไปอีกเคสละห้าสิบบาทนะ ถ้าถ้าเวรนั้นเขาตรวจได้ร้อยเคส เขาก็จะได้ห้าพันบาทบวกเพิ่มกับเงินค่าเวรเขา แต่ถ้าพยาบาลเนี่ยมีคนไข้ยิ่งน้อยยิ่งดีใช่ไหมเพราะว่า ให้เราดูแลคนไข้ร้อยเคส มันออกหน่วยไว้ทั้งวันน่ะเราได้ร้อยเคสน่ะ เราขึ้นกันก็กี่คนแต่ว่าพยาบาลต้องอยู่คนเดียวหรือไม่เกินสองคนเนี่ยเราก็ได้แค่หกร้อย มันก็เลยเป็นความแตกต่าง ของวิชาชีพ นะคะ ก็เราก็เข้าใจอยู่แต่ว่าที่น่าสงสารกว่านั้นคือน้อง nurse aide น้องผู้ช่วยนะได้น้อยกว่าพยาบาลอีกครึ่งหนึ่งอีกนะคะ ทำงานเท่ากัน มันก็เลย แล้วในโรงพยาบาลมันก็เลยเกิดเป็นวรรณะขึ้นทุกอย่างก็ตามหมอ
ใช่
อ่ะ ก็จะประมาณนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอหมอดีไม่ดี ถ้าหมอคนไหนน่ารักก็ทำงานด้วยสนุก แต่บางคนเนี่ย อ่าเหมือนเราเฝ้าไข้นะคะพูดประสบการณ์ที่เลวร้ายเราเฝ้าไข้แล้วคนไข้หอบ คนไข้หอบเราโทรรายงานไป อ่า อารมณ์เสียด่าเราอย่างเงี้ยทีนี้บางทีก็ให้เราทำทำเสร็จคนไข้ดีขึ้นหมอมาดูคนไข้ดีขึ้น ก็โดนด่าอีกอย่างเงี้ยก็มีเนาะบางทีก็โดนด่าเพราะคนไข้ บอกเราอย่างนึงบอกหมออย่างนึงพอหมอมาคนไข้บอก อีกแบบนึงก็โดนด่าอีกเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ นะ กับบางคนนี้ก็คือแบบ ไม่มองหน้ากันไปเลยก็มีตลอดชีวิต <laughs> บางคนก็กับหมอบางคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เจอกันตั้งแต่ตอนจบใหม่ก็ยังก็ยังทักทายอวยพรวันเกิดกันอย่างเงี้ยค่ะ กับบางคนเนี่ย อ่า วันจะย้ายนี้พยาบาลแทบจุดพลุอะไรเงี้ยค่ะ โอ้หลายอย่างค่ะ ก็เหมือนพวกเรานี่แหละอยู่ด้วยกัน นะ แต่ก่อนเราก็แรงนะ <laughs> อ่ะทีนี้มาระยะรกคลอดไปแล้วว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรให้จำแล้วนะพวกเราจำได้จะหมดแล้ว โรคขวางทางก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของโรคเกาะต่ำนะคะโรคขวางทางก็คือหมายถึงโรคเกาะต่ำนั่นเองคือผิดตำแหน่ง นะ ข้อแตกต่างระหว่างโรคขวางทางกับโรคมีเลือดออก มีเลือดมีเลือดโรคลอกตัวก่อนกำหนดนะคะ ข้อแตกต่างของมันก็จะเป็นเรื่องของ อ่าการปวดท้อง นะคะเรื่องของการปวดท้องเป็นหลักๆเลย ว่าตัวตัวไหนที่ปวดตัวไหนไม่ปวด พอจำได้ไหมคะว่าตัวไหนที่ปวดคะ ระหว่างเลือดออก โรคลอกตัวกับโรคเกาะผิดตำแหน่ง ตัวไหนที่ทำให้ปวดมดลูกคะ ลองเดา
ลบผิดตำแหน่งค่ะ
ตัวที่ปวดคือโรคลอกตัวนะคะ โรคผิดตำแหน่งไม่เจ็บนะคะ แล้ว โรคครรภ์เป็นพิษนะคะมักจะทำให้เกิดอาการตัวไหนคะระหว่างโรคลอกตัวกับโรคผิดกับตำแหน่ง
โรคผิดตำแหน่ง
ลบ ลบผิดตำแหน่งค่ะ
อ่าจำใหม่ใหม่ใหม่จำใหม่อ่าโรคโรคผิดตำแหน่งเนี่ยอย่าลืมว่ามันผิดมาตั้งแต่ต้นมันเกาะผิดตั้งแต่ต้น แต่ว่าครรภ์เป็นพิษมันจะเกิดที่เจ็ดเดือนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นครรภ์เป็นพิษก็เลยไม่มีผลกับโรค โรคเกาะผิดตำแหน่งนะคะมันมีผลที่จะทำให้โรคลอกตัวก่อนกำหนดนะคะ พอพอเข้าใจไหมคะ พอพอ
เข้าใจอยู่ครับ
อ่าทีนี้พอเราเราจะเป็นความเข้าใจเนาะเราถ้าเราจำไปเลยมันก็จะสักพักหนึ่งเราก็จะลืมจำไว้ว่า ครรภ์เป็นพิษมักเกิดที่อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะเพราะฉะนั้น แต่ว่าโรคโรคเกาะต่ำเนี่ยมันต่ำมาตั้งแต่มันเกาะวันแรกแล้วใช่ไหมคะ โรคมาเพราะว่ามันปฏิสนธิเสร็จ กี่วันนะหกหกถึงเจ็ดวันมันเดินทางมาที่มดลูกใช่ไหมคะแล้วก็แล้วเขาก็จะอยู่มดลูกอยู่สามวันก่อนที่จะฝังตัวลงไปนะมันเป็นช่วง แรกๆเลยพอฝังตัวฝังผิดตำแหน่งปุ๊บนั่นแหละ พอฝังผิดตำแหน่งเปิดก็ก็จะเกิดเป็นโรคเกาะผิดตำแหน่งโรคเกาะต่ำไม่ได้เกี่ยวกับอ่าไม่ได้เกี่ยวกับโรคลอกตัวก่อนกำหนดเลย ส่วนโรคลอกตัวก่อนกำหนดก็มันเกิดจากหลายสาเหตุบางทีก็แม่เป็นเบาหวานค่ะ เราก็รู้ว่าเขาเป็นเบาหวานการไหลเวียนเลือดเขาไม่ดีใช่ไหมคะ อ่า คือไม่ใช่ไหลดีเลือดมันจะหนืดกว่าคนปกติเหมือนเราเติมน้ำหวานลงไปในน้ำมันก็ต้องหนืดอยู่แล้วพอมันไหลเวียนไม่ดีรก รกมันก็เลยจะจะตายอ่ะเขาเรียกว่ารกรกมันก็จะเสียหายรกของคุณแม่ที่เป็นเบาหวานก็จะไม่สวยสีก็จะช้ำๆนะรกบางอันก็จะมีหินปูนไปเกาะนะก็จะเป็นขาวๆเลยก็มีนะคะ พวกเนี้ยมันก็จะทำให้ให้ให้รกมันมันเสียหายรกมันตายได้ก็จะทำให้เกิดรกลอกตัวก่อนกำหนด สิ่งที่เราทราบก็คือลูกก็จะขาดออกซิเจนลูกก็จะไม่ดิ้นแล้วสุดท้ายลูกก็จะตายเนาะ ก็หมูก็หมดแล้ว นี่ไงนี่ไงไอ้ที่ต้องจำ เรื่องของสายสะดือโอ้เรายังไม่ขึ้น พรุ่งนี้เราจะพูดเรื่องของสายสะดือว่าสี่เดือนเก้าเดือนครบกำหนดนะคะว่ามันเป็นยังไงยาวเท่าไหร่ อ่าก็หมดแล้วที่ที่เราต้องจำ นะคะ จริยธรรมผดุงครรภ์ไทยมีกี่ข้อ เนี่ย มีอะไรบ้าง เราก็ได้หมดแล้วนะคะ แล้วติวอีกไม่กี่วันเราก็พร้อมไปสอบแล้วนะเนี่ย <laughs> อ่าหนูเล่าเรื่องอันนั้นให้ฟังหรือยังการ การติวกฎหมาย นะคะ อ่าเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะเพื่อนๆรอ รอพี่กิ๊กได้เลยเหรอเราเอาผดุงครรภ์ให้แม่นเนาะเพราะว่ามั่นใจแล้วว่ามีคนมีพี่มีพี่ที่จะมาอธิบายให้เราฟังให้เข้าใจได้ อ่า ปึ๊บปึ๊บหมดแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันกับเรื่องของรกนะคะ แล้วก็ เอ่อ มาท่องเรื่องยากันมาท่องมาท่องแก๊ป ยาบำรุงครรภ์สิบเดือนกันนะคะเพื่อนๆจดมาแล้วก็เปิดติวได้ท่องเลยนะคะแล้วพรุ่งนี้หนูจะถาม ถามเกี่ยวกับยากัน นะโอเคหกโมงยี่สิบ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่าพรุ่งนี้มาต่อกัน
ขอบคุณมาก
ใกล้จะจบแล้ว
อัด อัดคลิปตอนท้ายได้สิบสี่สิบห้านาที
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ใช่ไอ้บทนานาป่ะสิบเดือนนานาป่ะ
ฝน
ใช่ใช่บำรุงครรภ์สิบเดือนอยู่ในเฟซ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเซ็นให้อีกอ่าเดี๋ยวหนูเซ็นให้อีกพรุ่งนี้
อ๋อ
ให้กันบ้านเลยนะพรุ่งนี้หนูจะถาม หนูจะถามแก๊กเลยนะ เพราะว่า มันต้องบังคับเนาะเดี๋ยวไม่ท่องกันนะคะ <laughs> พรุ่งนี้หนูจะถามเกี่ยวกับยาบำรุงครรภ์นะทุกคนเดี๋ยวหนูแชร์เข้าไปในไลน์อีกนะคะรบกวนทุกท่านคัดลอก เป็นลายมือตัวเองคือพกไปด้วยทุกครั้งว่างเข้าห้องนงห้องน้ำให้อ่านนะคะนะเดี๋ยวจะส่งให้ตอนนี้แหละ แล้วเดี๋ยวจะส่งวิดีโอ อ่าวิดีโอ วิดีโอที่หนูถ่ายคนไข้นะคะ ให้ดูเล่นๆว่าท้องจริงมันประมาณนี้นะคะนี่
ฝนพี่อัด ตอนท้ายอ่ะออกไปแล้ว พี่อัดตอนท้ายได้สิบกว่านาทีนะคะ อาจจะเป็นคลิปเก็บตกค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับ
ขอบคุณค่ะ